ก่อนจะพูดเลยเนี่ย ในหลักสูตรเขาแจ้งว่าการบวก เท่าเท่ากันคือการคูณ แต่ความหมายของการบวกถูกกำหนดด้วยอย่างนี้เช่น สามบวกสามบวกสามบวกสาม สี่ครั้งเนี่ย ท่านให้ว่าเขียนว่าสี่คูณสาม เพราะตัวหน้าคือจำนวนครั้งของการบวก ถูกไหมถูก ผมก็ไปแย้งท่านว่านี่มันเป็นความหมายที่เขาพูดกัน พูดกัน ทีนี้ผมก็เลยว่าภายใต้เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยจริงๆแล้วตัวเนี้ยความหมายของมันก็สี่คูณสามนั่นแหละ แต่ถ้าบอกว่าสามคูณสี่ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติการสลับที่มันก็คงไม่เป็นอะไร เพราะถ้าให้เด็กไปจำความหมายว่า สามบวกกันสี่ครั้งคือสี่คูณสามอย่างเดียวถ้ามันเป็นอย่างนี้ล่ะ เก้าบวกกัน ห้าครั้งเนี่ย ปกติต้องเขียนว่าอะไรห้าคูณเก้า ห้าคูณเก้าถูกไหม ไอ้เลขห้าคูณเก้าเนี่ยถ้าให้เด็กธรรมดาธรรมดาท่องสูตรคูณมันก็จะท่องไม่ห้า ใช่ไหม การท่องไม่ห้าต้องท่องเก้าครั้งเพราะท่องยังไม่แม่น ถูกไหมแต่ถ้าท่องสูตรคูณแม่เก้ามันจะท่องแค่ห้าครั้ง เพราะฉะนั้น ถ้าจะเรียนเทคนิคการคิดเลขให้ให้ให้คล่องให้เร็วให้จำว่า ห้าคูณเก้าเนี่ย จะท่องสูตรคูณแม่ห้าก็ได้หรือแม่เก้าก็ได้ ห้าก็ได้เก้าก็ได้ถ้ามันไปเจอแบบนี้ ห้าคูณเก้าบวก เก้าคูณ สาม ถ้าเราพูดว่าอันนี้ เก้าห้าครั้งอันนี้สามเก้าครั้งเราจะใช้เทคนิคในการคิดเลขเร็วไม่ได้เลย ถูกไหมแต่ถ้าเราพูดรวบรัดเลยรวบรัดตรงไหนรวบรัดตรงที่ว่าเราจะข้ามขั้นของการสลับที่ เราพูดว่าเก้าห้าครั้ง เก้าสามครั้ง รวมแล้วมีเก้าแปดครั้งถูกไหมเพราะฉะนั้นครั้งนี้จำเป็นถึงแม้ว่า จะไม่ยืนยันว่าสิ่งที่พูดถูกหรือผิดแต่การพูดอย่างนี้มันจะทำให้การคิดเลขมันจะเร็วขึ้น มันไม่ผิดทางด้าน จำนวน แต่มันจะผิดตรงด้านคำพูดถ้าไปติงว่าการบวกคือจำนวนครั้งของการ การคูณคือจำนวนครั้งของการบวกโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะพูดผมจะพูดทำนองนี้ก็คือว่าอันนี้จะพูดว่า ห้าเก้าตัว ก็คือท่องสูตรคูณแม่ห้าหรือเก้าห้าตัวคือท่องสูตรคูณแม่เก้าก็ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นถามอะไรก็ต้องตอบอย่างนั้นเนาะเพราะฉะนั้นข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าเก้ากี่ตัว เก้าห้าตัวเขียนว่าเก้าคูณ ห้า จริงๆความหมายของมันต้องเขียนว่า ห้าคูณเก้า โอเคไหม นี่เราต้องการความรวดเร็วเราจึงสลับที่แบบ automatic ข้อสองเจ็ดกี่ตัว เจ็ดกี่ตัว เจ็ดหกตัว ก็คือ เจ็ดคูณหกถูกไหม ข้อสาม สิบเอ็ดกี่ตัว สิบเอ็ดสี่ตัว ก็คือ สี่คูณสิบเอ็ดตามที่เขาว่างไว้ให้เราตอบ ทีนี้มาดูข้อสี่ ข้อสี่เขาด้านซ้ายเขียนสามกี่ตัว สี่ตัวแต่ด้านขวาเขียนสามคูณห้าแล้วลบอะไรถูกไหมอ่า เพื่อให้เข้าใจเพื่อให้เข้าใจตอนนี้เราเป็นครูอะเราต้องฟังเรารู้แน่ๆมันต้องลบออกสามแต่อธิบายยังไงอะว่าให้มันลบออกสามทำไมต้องลบออกสามถูกไหม อธิบายอย่างนี้ อันนี้สามกี่ตัวนะสี่ตัว ถ้าอันนี้เขียนใหม่เป็นสามสามสาม สาม สาม ถูกไหม ห้าตัวถูกไหม อันนี้สี่ตัวอันนี้ห้าตัวถ้าจะให้เท่ากันต้องหักออกหนึ่งตัว ก็คือหักออกสาม ใช่ไหมใช่ต้องอธิบายอันนี้ด้วย ถ้าไม่งั้นมันก็ไม่งงอยู่ดีว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ต่อไปข้อ ห้า กี่ตัวครับสิบสองกี่ตัว หนึ่งสอง สาม สี่ห้าด้านขวาเขียนว่าอะไร สิบสองคูณสามแสดงว่าสิบสองกี่ตัว สามตัวถ้าอธิบายก็เขียนว่าอะไรนี่สิบสองบวกสิบสองบวกสิบสองใช่ไหม สิบสองบวกสิบสองบวกสิบสองก็คือสามตัวนี้ใช่หรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าบวกกับอะไรเขาให้ใส่อันเดียวไม่ใส่หลายอันไม่ใส่เครื่องหมายคูณก็ต้องบวกกับตรงนี้ ใช่เปล่า ใช่ไหมแสดงว่าบวกเท่าไหร่ยี่สิบสี่ โอเคไหม โอเคนั่นคือจำนวนการบวกคือจำนวนครั้ง การบวกเท่าๆกันคือการคูณการคูณก็คือการบวกเท่าๆกัน ข้อหก บอกโจทย์ด้วยครับสิบห้า หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกสิบห้าหกตัวเขาถามว่าเท่ากับสามสิบคูณอะไร คำว่าสามสิบคูณอะไรก็คือสามสิบกี่ครั้งนั่นแหละใช่ไหม สามสิบกี่ครั้งก็นับมาอ้าวนับ นี่หนึ่งครั้งใช่เปล่า สองครั้ง สามครั้ง ตอบเท่าไหร่สาม ถ้าเด็กไม่เข้าใจเด็กเอาสิบห้าบวกกันแน่ๆ หรือคนเข้าใจหน่อยเอาสิบห้าคูณหกแล้วเอาสามสิบไปหารอีกถูกไหม แต่ถ้าเขาเข้าใจเขารู้ว่านี่คือจำนวนครั้งของของของตัวเลข ถามว่าสามสิบคูณอะไรก็คือถามว่าสามสิบกี่ครั้งนั่นแหละใช่ไหมใช่ ต่อไปข้อ เจ็ด ทางนี้เห็นใช่ไหมเปิ้ล เห็นใช่ไหมทางนี้ โอเค ข้อเจ็ดบอกโจทย์
ห้า แปดบวกบวก
ยี่สิบห้าคูณเก้าสิบแปด ถ้าจะเขียนยาวก็คือยี่สิบห้าบวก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 ยี่สิบห้ายี่สิบห้าทั้งหมดเก้าสิบแปดตัวใช่ไหม ใช่ไหม แล้วมันบวกอีกตัวหนึ่งเป็นกี่ตัว เก้าสิบเก้าตัว ใช่ไหม ข้อแปดบอกโจทย์
ในวงเล็บสามสิบสี่คูณสามสิบห้า
สามสิบสี่คูณสามสิบห้า
สามสิบห้า
ลบสามสิบห้า มันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าตรงนี้เขียนถ้าตรงนี้เขียนเขียนว่าอะไร สามห้าบวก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 สามห้าไปทั้งหมดกี่ครั้ง สามสิบสี่ตัว แต่มันหักออกตัวหนึ่ง เหลือกี่ตัว อ่าเหลือสามสิบสามตัว ข้อเก้า สิบสองคูณ เก้าสิบหก แล้วอะไรอีก เท่ากับ สิบสองคูณร้อย ลบอันนี้สิบสองกี่ตัว อันนี้สิบสองกี่ตัว ต้องหักออกกี่ตัวสี่สิบสองสี่ตัวมีค่าเท่าไหร่ สี่สิบแปด ต่อไปข้อสิบ บอกโจทย์
ในวงเล็บยี่สิบหกคูณแปด บวกด้วยยี่สิบหกคูณสิบสอง
ยี่สิบหกกี่ตัว ยี่สิบหกกี่ตัว รวมแล้วมีกี่ตัว ยี่สิบตัว ข้อสิบเอ็ด อะไร
สามสิบสองคูณสามสิบสาม ลบสามสิบสองคูณสามสิบเอ็ด
กี่ตัว สามสิบสามตัวหักออกกี่ตัว เหลือกี่ตัว เหลือสองตัว ต่อไปข้อสิบสอง
สิบแปดคูณแปด บวกสิบแปดคูณสอง เป็นสิบแปดคูณ
สิบแปดคูณแปด บวกสิบแปดคูณสอง เท่ากับสิบแปดคูณ สิบ เอาจะข้าม มาข้อที่มีปัญหาที่สุดคือข้อ สิบสี่ ถ้าหลัก หลักวิชาการจริงๆต้องบังคับให้เขียนตัวนี้สลับเลยนะ ต้องเขียนให้สลับคือต้องเอาสิบห้าไว้ท้าย แต่เบิ่งมันอันนี้มันตรงพอดี สิบห้า ยี่สิบสี่ตัวใช่ไหม สิบห้า ยี่สิบเอ็ดตัวถูกไหมอันนี้ตรงเป๊ะ ไม่ผิดหลัก คือสิบห้ากี่ตัว สิบห้า สามตัวบังคับให้เขียนสามคูณสิบห้าด้วยนะ หลักมันอะ แต่ความจริง เราเขียน สิบห้าคูณสามได้ไหมได้เพราะมันอยู่ภายใต้เครื่องหมายอะไรนี่ เท่ากับ ข้อสิบห้า ข้อนี้เป็นเป็นข้อที่เด็ก ผิดมากที่สุด อันนี้เจ็ดกี่ตัว เจ็ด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 อันนี้เจ็ดกี่ตัวเจ็ดเจ็ดเจ็ดอันนี้อีกหนึ่งตัวเจ็ด ถูกไหม หกตัว สามตัวอันนี้หนึ่งตัวเป็นกี่ตัว เป็นสิบตัว แต่เด็กเจ้าหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกเพราะเขาไม่เข้าใจ เขาเข้าใจแต่ว่าแต่ครูเคยสอนว่าถ้าเห็นวงเล็บอย่างเงี้ยเอาเอาตัวที่ไม่เหมือนกันมาบวกกันถูกไหมพอโผล่ออกมามาเจอนี่บวกเจ็ดซะอีกมันก็เลยไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจความหมายจริงๆมันก็ยังไงก็จะไม่ผิด แต่นี่ไม่เข้าใจความหมายคิดว่าต้องเอานี้ไปบวกด้วยถูกไหมครับ ข้อสิบ หก แปดคูณอะไร แปดคูณเจ็ด บวกแปดบวกแปด อันนี้เจ็ดแปดกี่ตัว เจ็ดตัวบวกอีกกี่ตัวสองตัวเป็นกี่ตัว เก้าตัว ข้ามไปดูข้อยี่สิบเอ็ด อันนี้หนึ่งสองสามกี่ตัว เก้าเก้าเจ็ดแต่ในวงเล็บเขาบอกว่าพันตัวใช่ไหม แสดงว่าต้องหักออกกี่ตัวสามตัวหนึ่งสองสามสามตัวมีค่าเท่าไหร่ เท่าไหร่ สามหกเก้า อันนี้มันมีหนึ่งพันกับอีกสองตัวแต่นี่มีแล้วพันตัวต้องบวกอันนี้อีกสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งสองตัวมีค่าเป็น สองแปดสอง ต้องจำให้ได้ว่าบวกคือคูณใช่ไหม บวกคือคูณจะเอาสองตัวนี้บวกกันก่อนไม่ได้ เพราะตรงนี้แจ้งว่า อันเนี้ยคือสี่สิบแปดบวกกันสี่สิบแปดตัว ใช่ไหม สี่สิบแปดบวกกันสี่สิบแปดตัวแล้วบวกอีกกี่ตัว บวกอีกสองตัวเป็นกี่ตัว ห้าสิบตัวเพราะฉะนั้นต้องเขียนว่า ห้าสิบคูณสี่สิบแปดเพื่อให้มันตรงตามความหมาย จริงๆเขียนว่าสี่สิบแปดคูณห้าสิบได้ไหมได้เพราะอยู่ภายใต้เครื่องหมาย เท่ากับ เชื่อไหมว่า หลายๆคนจะตอบข้อนี้ว่าศูนย์ ใช่ไหม หลายคนจะตอบข้อนี้ว่าศูนย์เพราะเห็นหนึ่งสี่เจ็ดลบหนึ่งสี่เจ็ด ใช่เปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่จริงๆความหมายของตัวนี้ ก็คือหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว หนึ่งร้อยกับอีกหนึ่งตัว ใช่ไหม แล้วมันหักออกหนึ่งตัวก็ต้องเหลือร้อยตัวเพราะฉะนั้นก็ตอบหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ ข้อยี่สิบห้า สิบแปดคูณสิบแปด บวกเก้าคูณยี่สิบสี่ ในสองวงเล็บนี้มีเลขอะไรเหมือนกันไหม ไม่มี แต่เราทำให้มันเป็นตัวเลขที่เหมือนกันได้ใช่ไหม อ่ะ สิบยี่สิบสี่แยกเป็นสองกับสิบสอง ถูกไหม สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่แล้วเอา เก้ามาคูณกับสองเป็นสิบแปด สรุปแล้วก็คือสิบแปดคูณสิบสอง ทีนี้มีตัวเหมือนกันหรือยัง มีแล้วอันนี้สิบแปดกี่ตัว สิบแปดตัวอันนี้สิบแปดกี่ตัว สิบสองตัวรวมแล้วมีสิบแปดกี่ตัว สิบแปด สามสิบตัว